Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังหมู่บ้านอีสแลนด์ แอนด์ เฮ้าส์ โครงการเดินทางสะดวก รายล้อมด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย ขนาดพื้นที่ 16 ตารางวาจำนวน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังหมู่บ้านอีสแลนด์ แอนด์ เฮ้าส์ โดยเริ่มต้นจากหน้าโลตัสพนัสนิคม ขับตรงไปเรื่อยๆตามเส้นทางประมาณ 13.8 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้าย แล้วให้เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกอู่ซ่อมรถยนต์จินดาเซอร์วิส ขับต่อไปตามเส้นทางอีก 500 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.